อัยยะกาแฟโบราณแอนนมสด แฟรนไชส์ร้านกาแฟโบราณ สูตรลับความอร่อยครองใจผู้บริโภคกว่า เจ็ด ปี งบลงทุนเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท แฟรนไชส์อัยยะกาแฟโบราณแอนนมสด แบรนด์ทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนเกี่ยวกับการเปิดร้านเครื่องดื่มโบราณ เมนูเครื่องดื่มความนิยมที่มีอยู่ในกระแสมาโดยตลอด อาชีพทำเงินที่ผู้ลงทุนเชื่อว่าสามารถสร้างงานสร้างอาชีพทำรายได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยจุดแข็ง สาม ด้านคือ หนึ่ง เมนูมีความหลากหลายทั้งการชงแบบโบราณ การชงด้วยนมสด และกาแฟสดแบบประยุกต์ ซึ่งแต่ละสูตรเน้นกลุ่มลูกค้าแตกต่างกัน โดยการชงด้วยนมสดตอบโจทย์กลุ่มคนที่ต้องการดื่มกาแฟในระดับพรีเมียม ส่วนกาแฟโบราณตอบโจทย์ผู้ที่ชอบกาแฟรสเข้มข้นในราคาย่อมเยา สอง แพคเกจจิ้งที่ตามเทรนด์เสมอ เช่นถุงกระดาษเก็บความเย็นนานถึง แปด ชั่วโมง แก้วเล็ก แก้วยีราฟ และแก้วถังอิ่มแบบจุกๆ สาม วัตถุดิบที่คัดสรรจากโรงงานที่ดีมีคุณภาพและราคาไม่แพง ทำให้แฟรนไชส์ที่เปิดร้านมีกำไรสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัยยะเป็นแฟรนไชส์ขายขาด ไม่หักเปอร์เซ็นต์การขาย ไม่เรียกเก็บค่าแฟรนไชส์รายปี รายเดือน และไม่ปิดกั้นการขายอาหาร ขนม และเครื่องดื่มเมนูอื่นๆภายในร้าน จึงทำให้ผู้ลงทุนสามารถคืนทุนได้ไว พร้อมกันนี้ทางแฟรนไชส์ยังมีการสอนการทำการตลาดออนไลน์ เทคนิคเพิ่มยอดขายหน้าร้าน และสอนเปิดร้านขายบนแอปขายอาหารเช่น ไลน์ แมน Food Panda GrabFood และ Robinhood รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์มี สี่ รูปแบบดังนี้ หนึ่ง เซต A ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พิเศษเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท เซตนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการซื้ออุปกรณ์และตกแต่งร้านเอง สอง เซต B ราคาปกติ สี่หมื่นห้าพัน บาท พิเศษเพียง สามหมื่นเก้าร้อย บาท จะได้รับเคาน์เตอร์ หนึ่ง ระดับ อุปกรณ์ครบในระบบเตาแก๊ส พร้อมวัตถุดิบกว่า ห้าร้อย แก้ว สาม เซต C ราคาปกติ ห้าหมื่นห้าพัน บาท พิเศษเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จะได้รับเคาน์เตอร์ สอง ระดับ อุปกรณ์ครบในระบบไฟฟ้า พร้อมวัตถุดิบกว่า ห้าร้อย แก้ว สี่ เซต D ราคาปกติ เก้าหมื่นห้าพัน บาท พิเศษเพียง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จะได้รับซุ้มขนาด สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร อุปกรณ์ครบในระบบไฟฟ้า พร้อมวัตถุดิบกว่า หนึ่งพัน แก้ว อย่างไรก็ตามตลาดเครื่องดื่มโบราณจับกลุ่มลูกค้าได้หลายกลุ่ม มีแนวโน้มการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนผลกำไรนั้นเมื่อเทียบสัดส่วนต้นทุนแล้ว สำหรับเครื่องดื่มโบราณคำนวณออกมาแล้วสร้างกำไรเกิน ร้อย เปอร์เซ็นต์ สนใจแฟรนไชส์อั๊ยย่ะกาแฟโบราณ and นมสดสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม หก สี่ หก ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม หก สี่ หก Facebook อั๊ยย่ะกาแฟโบราณ